ทำไมกลุ่มว้าแดงถึงใช้จรวด RPG รุ่นนี้จากจีน และจรวดรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจรวดรุ่นนี้มีชื่อเรียกว่า Type 69 นะครับ Type 69 เนี่ยมันคือจรวด RPG ซึ่งจีนทำการผลิตโดยนำเอา RPG 7 ของโซเวียตมาดัดแปลงนะครับ เรียกได้ว่านอกจากปืนกล AK แบบ Type 56 แล้ว กลุ่มว้าแดงยังได้รับ RPG รุ่นนี้จากจีนอีกด้วย ข้อดีก็คือจรวดแบบนี้ของจีนเป็นจรวดที่ราคาถูก มีน้ำหนักเบานะครับ ที่สำคัญ Type 69 เนี่ยมีหลายเวอร์ชั่น และอัปเกรดให้รองรับกระสุนแบบระเบิดแรงสูงได้อีกด้วย และในสงครามปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าจรวด RPG รุ่นนี้จากจีน Type 69 เนี่ยมีการใช้ในสงครามรัสเซียยูเครนด้วยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าจรวดรุ่นนี้เนี่ยมีอานุภาพในการทำลายที่ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ และจากข้อมูลที่ผมหามาได้ จรวด RPG แบบ Type 69 เนี่ยนะครับจะมีราคาประมาณ 500 ถึง 2,000 US ดอลลาร์ ซึ่งถ้าหากเอาแบบถูกสุดเนี่ย 500 US ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 17,000 กว่าบาทของไทยเองนะครับ ในส่วนของจรวด RPG เนี่ยนะครับ มีแบบถูกสุดก็คือ 100 US ดอลลาร์ประมาณ 3,000 กว่าบาท หรือแบบ 500 US ดอลลาร์ เรียกได้ว่าเป็นระบบอาวุธที่อาจจะเก่าแต่ราคาถูก และพิสูจน์แล้วนะครับว่าสามารถใช้งานได้หลายสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศมากๆ แม้แต่อากาศหนาวแบบสมรภูมิรัสเซียยูเครนก็ยิงได้ หรือแม้แต่สมรภูมิแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยิงได้นะครับ ที่สำคัญกองทัพพม่าก็ใช้จรวดรุ่นนี้อยู่ด้วย